บานเช้าสีเหลือง ชื่อวิทยาศาสตร์ เทอร์เนรา อูมิฟีเลีย แอล ชื่อวงศ์ เทอร์เนราซีอี บานเช้าสีเหลืองเป็นพืชล้มลุกชนิดหนึ่งที่มีถิ่นกำเนิดจากทวีปอเมริกาใต้และแถบแคริบเบียน แต่ในปัจจุบันได้ถูกนำไปปลูกและกระจายพันธุ์ในหลายประเทศทั่วโลก รวมทั้งเป็นประเทศไทย ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในสวนดอกไม้ เนื่องจากความสวยงามของดอกที่มีสีเหลืองสดใส และความทนทานที่สามารถเติบโตได้ดีในสภาพอากาศร้อนชื้น ลักษณะของทางพฤกษศาสตร์ของต้นไม้บานเช้าสีเหลือง คือเป็นพืชล้มลุกที่มีลำต้นตรงสูงประมาณ 30-60 เซนติเมตร ใบของต้นบานเช้าสีเหลืองเป็นใบเดี่ยว เรียงสลับรูปไข่หรือแถบยาว ขอบใบมีลักษณะเป็นหยักเล็กน้อย ใบมีสีเหลืองเขียวสด และมีกลิ่นหอมอ่อนๆ เนื้อสัมผัส ส่วนดอกของต้นบานเช้าสีเหลือง จะเป็นดอกเดี่ยวที่มีสีเหลืองสดใส ซึ่งจะบานในช่วงเช้าและเหี่ยวในช่วงเย็น จึงได้ชื่อว่าบานเช้า โดยดอกจะมีลักษณะเป็นกลีบ 5 กลีบ มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 3-5 เซนติเมตร และมีกลิ่นหอมอ่อนๆ การปลูกต้นบานเช้าสีเหลืองนั้นค่อนข้างง่าย เป็นพืชที่ทนทานต่อสภาพอากาศร้อนและทนแล้งได้ดี พืชชนิดนี้ไม่ต้องการดูแลรักษามาก เพียงแค่ปลูกในดินที่ระบายน้ำได้ดี และได้รับแสงแดดเต็มที่ ต้นบานเช้าเหลืองนั้นยังสามารถเจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่สภาพดินค่อนข้างแห้งหรือลุ่มน้ำได้ สามารถขยายพันธุ์ได้จากการเพาะเมล็ดหรือการตัดชำกิ่ง นอกจากนี้ต้นบานเช้าสีเหลืองยังมีการใช้งานต่างๆ เช่น การใช้งานเป็นไม้ประดับในสวน พื้นที่ที่ต้องการความสดใส ต้นบานเช้าสีเหลืองสามารถปลูกได้ในภาชนะต่างๆ เช่น กระถางหรือกล่องไม้ ซึ่งทำให้เหมาะสำหรับเป็นการตกแต่งบ้านหรือตกแต่งสวนหย่อมในบ้าน รวมถึงการใช้เป็นดอกไม้สำหรับการจัดสวนโดยเฉพาะในพื้นที่ที่ต้องการดอกไม้ที่มีสีสันสดใสดูแลง่าย ในแง่ของการใช้ประโยชน์ทางสมุนไพร แม้ว่าต้นบานเช้าจะไม่เป็นที่รู้จักกันวงกว้าง แต่สามารถใช้ในการแพทย์ในการรักษาอาการต่างๆ เช่น การเป็นยาบำรุงสุขภาพ หรือยารักษาอาการท้องผูก ต้นบานเช้าสีเหลืองนี้ยังปลูกง่ายแถมมีประโยชน์เยอะแยะมากมายจริงๆ